ท่ามกลางที่เงินสกุลต่างๆเนี่ยอ่อนค่าลงยวบทั่วโลกเลยนะครับแต่เงินรูเบิลเงินของรัสเซียกลับแข็งค่าท่ามกลางการเกิดการ sanction เกิดอะไรขึ้นหรือว่าเกมจะพลิกซะแล้วเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันครับและใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยรบกวนกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะฮะหรือว่าถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องนี้เนี่ยก็ผ่านทาง Membership กดข้างล่างนี้ได้เลยครับในวันนี้ชวนคุยนะครับเรื่องของรัสเซียแล้วก็ความขัดแย้งเรื่องการ sanction น้ำมันแล้วก็สงครามนะครับเพราะซึ่งล่าสุดเนี่ยมีตัวเลขหนึ่งที่สนใจมากนะครับนั่นคือเงินสกุลของรัสเซียรูเบิลเนี่ยนะครับก็เรียกว่าทำ performance ได้ดีที่สุดในปีนี้เลยครับถึงแม้จะมีความขัดแย้งเรื่องของสงครามเรื่องของการ sanction นะครับแต่รัสเซียเนี่ยก็ค่าเงินแข็งค่าที่สุดในรอบห้าปีเลยทีเดียวซึ่งนี้เนี่ยค่าเงินรัสเซียเนี่ยได้ทำการแข็งค่ามากกว่าตอนที่ก่อนเกิดสงครามอีกนะครับก็คือย้อนกลับไปเมื่อห้าปีที่แล้วเลยครับหนึ่งดอลลาร์สหรัฐเนี่ยแลกได้ประมาณหกสิบรูเบิลรัสเซียครับซึ่งจุดที่อ่อนที่สุดของรัสเซียเนี่ยนะครับก็ขึ้นไปถึงนู่นเลยนะครับประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบรูเบิลรัสเซียต่อหนึ่งดอลลาร์นะครับก็เรียกว่าแข็งค่าจากตอนที่อ่อนที่สุดเนี่ยก็คือประมาณหนึ่งเท่าตัวเลยครับประเด็นนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเพราะว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมท่ามกลางการถูก sanction ท่ามกลางการถูกโจมตีเศรษฐกิจท่ามกลางการถูกแบนนู่นแบนนี่ต่างๆนานากีดกันเนี่ยทำไมรัสเซียเนี่ยถึงกลับมาค่าเงินแข็งได้ในขณะเดียวกันกับประเทศอื่นๆเนี่ยนะครับที่ไม่ถูก sanction แต่อย่างใดแต่ค่าเงินเองก็อ่อนยวบครับซึ่งถามว่าเรื่องของเศรษฐกิจจะกลับมาดีแล้วหรือเปล่าเนี่ยก็คงพูดยากนะครับเพราะว่าเงินเฟ้อในรัสเซียเนี่ยก็ยังคงสูงครับอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะครับและเรียกว่าหลังจากเกิดสงครามเนี่ยเงินเฟ้อเนี่ยพุ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดกว่าสองเท่าเลยครับหรือแม้กระทั่งอัตราดอกเบี้ยของรัสเซียเองเนี่ยก็ไม่ได้ต่ำนะครับประมาณ สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับดังนั้นเนี่ยเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยอาจยังพูดได้ไม่เต็มปากนะครับว่ากลับมาดีกลับมาแข็งแกร่งแล้วแต่ว่าค่าเงินเนี่ยเป็นสิ่งที่เฮ้ยน่า Amazing เหมือนกันว่ากลับมาได้ยังไงครับเดี๋ยวขออนุญาตพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยย้อนกลับไปในอดีตก่อนนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยรัสเซียก็มีเรื่องของยูเครนถูกไหมฮะที่มีการบุกรุกกันนะครับแล้วก็ทำสงครามกันทำให้ทางนานาชาติเนี่ยเกิดการ sanction คว่ำบาตรนะครับก็คือกีดกันทั้งเรื่องของพลังงานกีดกันทั้งค่าเงินนะครับเรื่องของ banking system เนี่ยหรือแม้กระทั่งเงินเก็บของธนาคารกลางรัสเซียเนี่ยก็เรียกว่าโดนโจมตีทุกๆด้านอย่างหนักเลยนะครับทำให้ค่าเงินรัสเซียอ่อนไปถึงหนึ่งร้อยสี่สิบรูเบิลรัสเซียต่อหนึ่งดอลลาร์เลยครับวันนั้นใครเห็นเนี่ยก็ว่าตายนะครับโดยเฉพาะคุณโจไบเดนเนี่ยออกมาบอกเลยนะฮะว่าโอ้ยรัสเซียเนี่ยเศรษฐกิจพังล่มทลายล้มละลายเจ๊งกระบงไปแน่นอนครับซึ่งรัสเซียเนี่ยก็ได้แก้เกมนั้นด้วยการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่สูงปี๊ดไปเลยถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็พร้อมบอกด้วยว่าการที่ซื้อน้ำมันจากทางรัสเซียเนี่ยนะครับคุณต้องใช้เงินสกุลรูเบิลเท่านั้นนะครับและประเทศกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่ซื้อมาจากรัสเซียเยอะที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือกลุ่มของ อี ยู หรือว่าทางยุโรปนั่นเองที่ต้องพึ่งพาเยอะมากนะครับซึ่ง อี ยู กับยุโรปเนี่ยค่อนข้างมีความสอดคล้องกันเยอะนะกับรัสเซียยูเครนเนี่ยเพราะว่าหนึ่งคืออยู่ในภูมิภาคที่ค่อนข้างจะใกล้ๆติดๆกันใกล้เคียงกันเป็นมุมภูมิศาสตร์นะครับด้านสงครามใกล้ๆกันด้วยฮะไม่พอครับยังพึ่งพาแก๊สธรรมชาติจากรัสเซียเนี่ยค่อนข้างสูงอีกด้วยดังนั้นเนี่ยพอเกิดการ sanction เกิดการต่อต้านสงครามปุ๊บเนี่ยนะครับและแบนน้ำมันเนี่ยมันก็เหมือนแบบ ทั้งรักทั้งแค้นนะครับเจ็บอย่างนู่นโดนอย่างนี้ตีเขาก็เจ็บเองอะไรประมาณนั้นเลยนะครับซึ่งเฉลี่ยเนี่ยครับบางประเทศในยุโรปเนี่ยก็พึ่งพารัสเซีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับบางประเทศก็พึ่งพามัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างเช่นทางเยอรมันเองเนาะซึ่ง อี ยู เนี่ยก็ได้ทำการปรับแผนนะว่าเฮ้ยเราต้องลดการพึ่งพาน้ำมันก๊าซธรรมชาติจากทางรัสเซียนะก็เรียกว่าเล่นไม้แข็งก็เรียกว่าจะไม่ซื้อขายค้าขายอะไรกันแล้วนะครับแต่ตัวเลขที่ทางยูโรเนี่ยได้เคาะมาเนี่ยนะครับมันตีเป็นเงินกว่า สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านยูโรนะครับก็โห สองแสน ล้านเลยนะถ้าจะแบบว่าลดการพึ่งพาพลังงานจากรัสเซีย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาต้องเนี่ยไปนำเข้าก๊าซธรรมชาติจากทางเลือกนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยประเทศอื่นๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีความเข้มแข็งหรือว่าทำน้ำมันราคาถูกเท่ารัสเซียนะครับแต่สิ่งที่มากกว่านั้นเนี่ยก็ต้องสร้างโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนานาครับในการจะต่อท่อต่อแก๊สขึ้นมาเพื่อที่จะมี supply chain ใหม่ๆที่ไม่ต้องพึ่งพาอันเก่ากับรัสเซียแต่ต้องลงทุนถึง สองแสน ล้านยูโรนะครับต้องใช้เวลาหลายปีอีกด้วยครับซึ่งหากมองจากจุดๆนี้นะครับการจะลดการพึ่งพาของรัสเซียเนี่ยไม่ใช่เกิดขึ้นในวันนี้พรุ่งนี้แต่อย่างใดนะจริงอยู่ว่าไม่ชอบการแลกเกลียดกันแหละนะครับแต่ว่าวันนี้ต้องใช้น้ำมันครับพรุ่งนี้ก็ต้องใช้แก๊สธรรมชาติครับถ้าจะตัดฉับวันนี้เลยเนี่ยอาจจะไม่รอดฮะในขณะที่ยูเครนเนี่ยนะครับก็เรียกว่าต้องการความช่วยเหลืออย่างหนักนะฮะในการที่จะให้ประเทศตะวันตกเนี่ยเฮ้ยรุมกัน sanction รุมกันประณามเพื่อจะให้แบบว่ารัสเซียเนี่ยเฮ้ยท้อใจโอ้โหโดนโจมตีอย่างหนักจะได้เลิกรากันไปนะครับเลิกบุกรุกกันไปเนี่ยก็เรียกว่าใช้ไม้แข็งใส่กันนะครับแต่ดูเหมือนทางยุโรปเนี่ยจะไม่คิดอย่างนั้นเลยนะครับก็ฉากหน้าเนี่ยก็ชัดเจนแหละก็อยากจะแบนนะอยากจะ sanction ตามกฎเกณฑ์ของสหภาพนะครับแต่ว่าใจใจจริงๆแล้วเนี่ยก็อยากจะเก็บน้ำมันของรัสเซียเอาไว้ใช้เหมือนกันเพราะว่าน้ำมันเนี่ยเปรียบเสมือนความมั่นคงของประเทศนะครับถ้าน้ำมันตัวเองแพงเนี่ยประเทศเราก็แบบว่ามีค่าครองชีพแพงเงินเฟ้อสูงประชาชนเดือดร้อนหรือแม้กระทั่งบางครั้งเนี่ยถึงกับไฟดับกันเลยนะครับล่าสุดเนี่ยยูโรเนี่ยก็ได้ทำการร่าง plan บางอย่างที่จะซื้อน้ำมันจากรัสเซียนะครับแต่นะแต่ไม่ได้ยกเลิกการ sanction นะฮะนี่ฟังดูแปลกๆไหมโอเคนะผมเกลียดคุณนะผม sanction คุณอยู่แต่ว่าผมเนี่ยซื้อน้ำมันจากคุณได้ซื้อแก๊สจากคุณได้ด้วยครับมันเห็นภาพอะไรบางอย่างว่าจริงๆแล้วเนี่ยรัสเซียเนี่ยมีความสำคัญกับทางยุโรปมากนะครับถึงแม้จะต้องยอมจ่ายเป็นรูเบิลก็ต้องยอมครับซึ่งหลายประเทศในยุโรปเนี่ยนะครับอย่างเช่นออสเตรียเนี่ยผู้นำเข้าเรื่องของแก๊สเนี่ยนะครับก็ยินดีจ่ายเป็นยูโรนะให้กับทางรัสเซียนะครับซึ่งรัสเซียเองก็จะไปเปลี่ยนแปลงเป็นตัวรูเบิลไปนะครับมีการเปิดบัญชี account ต่างๆนานานะครับที่จะจ่ายชำระเงินจ่ายค่าน้ำมันกับรัสเซียเนี่ยเป็นล่ำเป็นสันเลยครับซึ่งจะเห็นได้ว่าเสียงเนี่ยเริ่มแตกนะครับตอนแรกเนี่ยก็ตกลงกันอย่างดิบดีว่าเฮ้ยแบนนะพวกเองเองแบนนะต้องกีดกันนะให้รัสเซียเนี่ยอยู่ไม่ได้จนต้องยอมไปเองนะครับแต่ว่าทุกคนเนี่ยก็ต่างหนีตายนะครับต่างแบบว่าเอาตัวรอดเป็นยอดดีนะแต่พอมีคนแบบว่าเฮ้ยเริ่มที่จะปลดล็อกนะครับเริ่มจะซื้อน้ำมันจากรัสเซียเนี่ยคนอื่นๆก็เลยเริ่มมองหน้าไปด้วยนะครับซึ่งตอนหลังๆเนี่ยไม่มีใครฟังใครกันแล้วครับต่างคนต่างตบเท้าเนี่ยนะครับเข้ามาซื้อน้ำมันจากทางรัสเซียครับทั้งเยอรมันเองทั้งอิตาลีเองนะครับก็ได้ทำการ approve นะครับยินยอมในการซื้อการ payment น้ำมันจากรัสเซียครับอันนี้มองได้สองทางนะครับหนึ่งเนี่ยเหมือนจะรู้แล้วหรือเปล่าว่าการแบนการ sanction รัสเซียเนี่ยรัสเซียเขาอยู่ได้อยู่แล้วนะครับ คนที่จะตายเนี่ยคนที่จะอยู่ไม่ไหวยืนไม่ไหวเองอาจจะเป็นทางยุโรปเองก็ได้นะครับเพราะรัสเซียเนี่ยไม่ใช่จับหัวเดียวกระเทียมลีบแต่อย่างใดนะก็มีคนที่ซื้อน้ำมันรัสเซียอุดหนุนน้ำมันรัสเซียท่ามกลางการ sanction ทั่วโลกอยู่นะครับผมคิดว่าประเด็นนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือเรื่องของที่จีนเนี่ยนำเข้าพลังงานนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียราคาถูกนะฮะแถมนำเข้าแบบมากขึ้นเพื่อจะกักตุนเป็น reserve ทางด้านกลยุทธ์อีกด้วยนะครับก็เรียกว่าของดีราคาถูกแบบนี้เนี่ยก็ต้องกักตุนเอาไว้ก่อนในขณะที่แบบคนกำลังตีกันนะครับคนกำลัง sanction ขัดแย้งกันพี่จีนก็เก็บเอาไว้อย่างเดียวเลยครับและนอกจากทางจีนแล้วนะครับยังมีประเทศอินเดียอีกด้วยที่นำเข้าพลังงานน้ำมันจากทางรัสเซียสูงนะครับและซึ่งล่าสุดเนี่ยรัสเซียเองก็เป็นผู้ที่จัดหาน้ำมันให้กับทางอินเดียเนี่ยติดอันดับ top สี่อีกด้วยนะครับแล้วก็ต้องยอมรับนะครับว่าต้นทุนการผลิตน้ำมันเนี่ยทางรัสเซียทำได้ค่อนข้างถูกติดอันดับ top ที่ทำราคาต่ำได้ของโลกเลยนะครับการที่ขายน้ำมันอยู่ดีๆแล้วขายราคาประมาณร้อยเหรียญอะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะก็สร้างกำไรมหาศาลเข้าสู่รัสเซียครับและล่าสุดนะครับทางรัสเซียเนี่ยเรื่องของ current account บัญชีเงินดุลของเขาเนี่ยนะครับโอ้โหดีดสูงเลยครับก็เรียกว่ามีรายได้เติบโตอย่างมหาศาลนะครับก็สูงสุดในรอบตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เลยฮะเพราะว่าเรื่องของราคาพลังงานเนี่ยเติบโตมากขึ้นนะครับขายกำไรแถมยังขายได้ด้วยครับอีกทั้งนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยมีความตึงเครียดนะครับว่ารัสเซียเนี่ยจะเบี้ยวหนี้หรือเปล่านะทางฝั่งอเมริกาก็บอกว่ารัสเซียจะเบี้ยวหนี้แล้วนะครับโดน sanction โดนอายัดเงินดอลลาร์ต่างๆนานาเนี่ยนะครับแหมสุดท้ายก็เอาตัวรอดนะจ่ายหนี้ได้ตลอดเวลาเลยนะครับก็แปลว่าเฮ้ยความมั่นใจของนักลงทุนเนี่ยกลับขึ้นมาอย่างสูงครับและล่าสุดนะครับทางรัสเซียเนี่ยก็ได้บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะจ่ายหนี้นะจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยเร็วกว่าวันกำหนดด้วยนะครับเพราะว่าหลีกเลี่ยงการ default นะฮะโดยในเนื้อหาเนี่ยบอกด้วยนะครับว่าปกติเนี่ยการจ่ายเงินเนี่ยนะครับถ้าจ่ายตรงเวลาเนี่ยเดี๋ยวมีคนมา sanction มาขัดขวางไม่ให้จ่ายหนี้ไงจ่ายก่อนล่วงหน้าไปเลยพี่ตังเยอะอะไรแบบนี้เลยครับซึ่งหากดูภาพรวมจะเห็นภาพเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยยูเครนค่อนข้างถูกโดดเดี่ยวพอสมควรนะครับด้านการรบเนี่ยนาโต้ก็ไม่ได้ช่วยแต่อย่างใดจะเข้านาโต้ก็ไม่ได้จะเข้า อี ยู เขาก็ไม่ได้รับอีกทั้งความร่วมมือในการช่วยกันกดดันรัสเซียเนี่ยนะครับทุกคนต่างก็เสียงแตกหมดเลยดูเหมือนรัสเซียเนี่ยจะดูมีแต้มต่อทั้งด้านการ sanction ด้านเศรษฐกิจด้านสงครามด้วยครับและซึ่งล่าสุดเนี่ยทางมูดี้เนี่ยได้ทำการ downgrade ยูเครนนะครับซึ่งไม่ได้แปลกใจอะไรนะเพราะประเทศอยู่ในช่วงสภาวะสงครามนะครับและมีความเสี่ยงในการจะผิดนัดชำระหนี้อีกด้วยฮะก็เรียกว่ากลับมายากเหมือนกันครับแต่เรื่องของสงครามเนี่ยนะครับไม่ใช่อยู่แค่ยูเครนอีกต่อไปแล้วหลายคนเนี่ยเริ่มมองว่าจะลุกลามไปยังรอบข้างๆหรือเปล่าซึ่งปัจจุบันเนี่ยครับความขัดแย้งเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ที่ยูเครนอีกแล้วนะครับความตื่นกลัวเรื่องของสงครามการประทะกันเนี่ยมันเริ่มลุกลามไปยังประเทศอื่นๆอีกด้วยนะครับมีหลายประเทศเลยที่ค่อนข้างกลัวนะว่าสงครามอาจจะลุกขึ้นมาในประเทศของเขาเขาต้องการกลุ่ม นาโต้เนี่ยนะครับหรือว่าเนโต้เนี่ยนะครับมาช่วยปกป้องเขาเหมือนกันเขาเลยขอความร่วมมือขอเข้าไปอยู่ในนาโต้ด้วยนะครับซึ่งรัสเซียเนี่ยก็รู้กันอยู่แล้วว่าเออเขาก็ไม่อยากให้ การขยายของ นาโต้ เนี่ยนะครับมาอยู่ในประเทศรอบๆของเขาการที่ยูเครนเนี่ยถูกลุกรานอะไรแบบนี้เนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากความขัดแย้งกับเรื่องของการเข้ากลุ่ม นาโต้ อะไรแบบนี้ครับดังนั้นการที่มีประเทศอื่นๆเนี่ยพยายามจะเข้าร่วม นาโต้ เนี่ยนะครับก็ชัดเจนเลยว่ารัสเซียเนี่ยก็ไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งจึงทำการหยุดส่งก๊าซธรรมชาติให้กับทางฟินแลนด์ด้วยนะฮะซึ่งประเด็นนี้เห็นถึงความกล้าวเลยนะเห็นถึงความแข็งกร้าวเลยว่าเอ้ยคุณจะเข้า นาโต้ ใช่ไหมผมปิดเลยนะครับเหมือนเขามีแต้มต่อมากในเรื่องของพลังงานใครๆก็ต้องการพลังงานจากเขาและเขาเองก็อยู่ได้แล้วเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าย่ามใจใหญ่เลยฮะซึ่งความขัดแย้งในกลุ่มประเทศในยุโรปเนี่ยครับก็ตึงเครียดมากขึ้นเรื่อยๆนะมีการกล่าวหากันมีแสดงท่าทีการผิดหวังนะครับโปแลนด์เนี่ยก็บอกเลยว่าเฮ้ยเขาผิดหวังนะกับการที่ อี ยู เนี่ยเหมือนยอมแล้วว่ายอมที่จะจ่ายน้ำมันรัสเซียจ่ายแก๊สรัสเซียเป็นรูเบิลแล้วนะครับก็เรียกว่าเสียงแตกชัดเจนต่างคนต่างจะหนีเอาตัวรอดนะครับและดูเหมือนอำนาจการต่อรองของรัสเซียเนี่ยยังจะเข้มแข็งมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆด้วยครับและนี่เป็นสาเหตุหนึ่งที่เปล่าที่ทำให้รัสเซียเนี่ยครับเงินของเขาเงินรูเบิลแข็งที่สุดในรอบห้าปีเลยและเป็นเงินที่แข็งที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง นี้เลยครับจากค่าเงินที่อ่อนแอมากๆเนี่ยซึ่งใครเห็นก็ว่าไม่รอดก็ว่าตายแล้วเนี่ยก็กลับมาราวกับปาฏิหาริย์เลยนะครับซึ่งนี่อาจจะเป็นบทเรียนให้กับหลายๆประเทศได้ด้วยเช่นเดียวกันครับซึ่งคลิปคลิปนี้เนี่ยไม่ได้มีเจตนาในการโจมตีแต่ฝั่งฝ่ายใดนะครับไม่ได้มาอวยอะไรแค่พูดในมุมของเศรษฐกิจมุมของค่าเงินมุมของการเล่นแร่แปรธาตุด้านการเงินกับทรัพยากรธรรมชาติการต่อรองเพื่อให้คุณได้รับไอเดียและก็ความรู้ในการรับชมคลิปนี้ไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบมาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างนะครับในคลิปนี้เราพูดถึงนะการที่ค่าเงินของรัสเซียเนี่ยจะเป็นค่าเงินที่อ่อนแออ่อนแรงมากหลังจากการถูก sanction นะครับเคยอ่อนไปมากสุดๆประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบรูเบิลต่อหนึ่งดอลลาร์ซึ่งปัจจุบันอยู่ที่หกสิบแล้วนะครับก็เรียกว่าแข็งไปกว่าก่อนก่อนเกิดสงครามด้วยซ้ำแล้วก็แข็งกว่าตอนที่อ่อนที่สุดเนี่ยประมาณสองเท่าเลยครับซึ่งเป็นเคสที่สร้างความเซอร์ไพรส์ค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณโจไบเดนก็ออกมาบอกว่ารัสเซียเนี่ยเห็นยังไงก็จะต้องพังแน่ๆไม่รอดแน่ๆครับดอกเบี้ยขึ้นไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและเงินเฟ้อเนี่ยขึ้นไปถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยครับโดน sanction โดนขัดขาโดนแบนต่างๆนานานี่นะครับ supply chain ขาดสะบั้นเลยเศรษฐกิจเนี่ยกระทบหนักอย่างแน่นอนและทำไมก็ถึงกลับมาได้ครับซึ่งภาพรวมเรื่องของกลยุทธ์เนี่ยนะครับทางยุโรปเนี่ยพยายามจะจับกลุ่มกันเพื่อจะกดดันรัสเซียให้ยกเลิกให้เลิกทำสงครามกับทางยูเครนนะครับถึงแม้ตัวเองต้องเจ็บนะฮะถึงแม้ตัวเองจะต้องงดการใช้พลังงานราคาถูกจากรัสเซียเนี่ยแต่เขาก็คาดการณ์ว่ารัสเซียต้องทนไม่ไหวก่อนแน่เลยรัสเซียต้องยอมถอยออกมาแน่เลยแต่กับการผิดคาดครับรัสเซียเนี่ยมีพันธมิตรมากมายอย่างเช่นทางจีนเองก็ตามนะครับอย่างอินเดียเองก็ตามเนี่ยที่นำเข้าพลังงานจากรัสเซียราคาถูกๆนะฮะแถมกักตุนไว้มากกว่าเดิมด้วยโดยเฉพาะทางอินเดียนะครับก็รัสเซียกลายเป็นผู้ที่ส่งออกน้ำมันให้เนี่ยติดหนึ่งในสี่ของอินเดียเลยครับพอรัสเซียเนี่ยเริ่มที่จะยืนอยู่ได้นะครับแต่ในทางกลับกันในทางกลุ่ม อี ยู ก็เริ่มยืนไม่ไหวแล้วนะครับเริ่มมีการเสียงแตกเช่นอิตาลีก็บอกว่าจะจ่ายเงินเป็นรูเบิลนะครับทางออสเตรียเนี่ยนะก็ทางซื้อน้ำมันเป็นรูเบิลด้วยนะครับเยอรมันนี่ชัดเจนเลยครับซื้อน้ำมันเป็นรูเบิลนะทำให้ อี ยู เนี่ยเริ่มเสียงแตกเริ่มแบบว่ามองกันเลิ่กลั่กแล้วว่าเฮ้ยทำไมคุณไม่แบบสามัคคีกันล่ะทำไมคุณแบบหนีไปซื้อก่อนล่ะทำให้เสียงเนี่ยเริ่มแตกนะครับเริ่มมีการล่างออกมันออกบอกแล้วว่าสามารถซื้อน้ำมันจากทางรัสเซียได้นะจ่ายเงินเป็นรูเบิลได้นะแต่ ยังคงสถานะ sanction หรือคว่ำบาตรอยู่นะครับซึ่งฟังก็ดูย้อนแย้งว่าผมคว่ำบาตรคุณนะแต่ผมอยากได้น้ำมันของคุณครับเพราะว่าการที่ยุโรปจะเปลี่ยนแปลงไปใช้พลังงานทางเลือกนี่นะครับไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ใช้เวลาเป็นหลายปีแน่นอนและต้องสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการขนส่งพลังงานใหม่หมดเลยนะครับใช้เงินประมาณ สองแสน ล้านยูโรครับเงินนี้อาจจะเยอะหรืออาจจะน้อยก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าประเด็นคือมันเวลาเนี่ยมันไม่ทันแล้วไงก็ต้องพึ่งพาน้ำมันจากทางรัสเซียทำให้รัสเซียเนี่ยดูเหมือนจะมีแต้มต่อนะครับเริ่มลุกคืบใช้ความได้เปรียบด้านพลังงานเนี่ยนะครับสร้างแต้มต่อในการเจรจาไม่ให้ประเทศนู้นประเทศนี้เข้าสู่นาโต้ครับและดูเหมือนรัสเซียจะได้มีแต้มต่อมากในช่วงนี้มากๆเลยนะครับเรื่องของพลังงานครับและคุณคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงคอมเมนต์มาเสริมมาแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะและใครอยากฟังรู้ข้อมูลเชิงลึกก็สามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยนะครับเพียงแค่เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะฮะหรือว่าถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกเองก็ทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็จะมีแบบสวยๆนะแล้วก็จะมีเรื่องของความรู้ premium content เนี่ยให้กันตลอดเวลาเลยนะครับก็คือเยอะมากในนั้นน่าจะมีเป็นหลักร้อยคลิปนะครับแล้วก็มีไลฟ์พิเศษสำหรับห้องเรียนวงในพูดคุยกันทุกอาทิตย์เพื่อจะมาอัปเดตพอร์ตอัปเดตข่าวสารการลงทุนหรืออัปเดตการลงทุนส่วนตัวอีกด้วยนะครับก็เจอกันในห้องเรียนวงในนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.